ค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้อง กะแล้วแต่เจี๊ยบเบิดสู่ผู้สู่คนเนาะค่ะพี่น้อง มื้อนี้เจี๊ยบกะพาพี่พาน้องเนาะค่ะ มาทำบุญอยู่อุทยานหลวงปู่สดเนาะค่ะพี่น้อง พาพี่พาน้องมาขอโชคขอลาภ เปิดโชคเปิดลาภกับองค์เทพเทวาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ประดิษฐานอยู่ ณ สถานที่แห่งนี้ค่ะพี่น้อง เป็นสถานที่ที่ศักดิ์สิทธิ์อย่างมากเนาะค่ะพี่น้อง เดี๋ยวเฮาไปสักการะบูชาหรือว่าไปไหว้องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า แล้วก็ไปขอพรหลวงปู่สดพร้อมๆ กันค่ะ ขอให้พี่น้องเอฟซีทุกๆ คนเนาะค่ะ ที่เห็นคลิป ณ ตอนนี้เนาะค่ะพี่น้อง มีโชคมีลาภเนาะค่ะ สิ้นเดือนนี้ รอบที่แล้วเฮามาทำบุญเนาะค่ะ ถวายเกศปู่องค์ดำแสนสิริเนาะค่ะพี่น้อง เดี๋ยวไปขอพรกับหลวงปู่สดก่อนเนาะค่ะพี่น้อง เดี๋ยวจะพาพี่น้องย่างเบิ่งบรรยากาศเนาะค่ะพี่น้อง รูปปั้นหลวงปู่สดเนาะค่ะ ก็จะประดิษฐ์หรือว่าตั้งอยู่เนาะค่ะ กลางสระเนาะค่ะพี่น้อง สะพานก็จะเป็นสะพานไม้เนาะค่ะพี่น้อง กายวาจาใดที่ลูกเว้าออกไปเด้อ บ่ถืกบ่ควร ลูกหลานขออโหสิกรรม ขอสมานะเจ้าค่ะ สาธุค่ะ ย่างกะให้ระมัดระวังแน่เนาะค่ะพี่น้อง เพราะว่าช่วงนี้กะหน้าฝนเนาะค่ะ ข้างล่างก็จะเป็นปลาช่อนเนาะค่ะ ปลาช่อนอเมซอนเนาะค่ะ ปลาค่ออเมซอนนั่นล่ะพี่น้อง ตัวใหญ่ๆ นะ รอบที่แล้วอันน้ำมันลดเนาะ มันสะเดิดขึ้นมาแหม มันสะเดิดปุ๊บ ติดขอบน็อกตาย แต่เขาเจ้าก็เอาไปฝัง เขาบ่กิน เพราะว่ามันเป็นเขตอภัยทาน เพิ่นเอามาเลี้ยง เอา ลืมเอาเลขธูปมา เดี๋ยวตั้งจิตอธิษฐานทำบุญไปพร้อมๆ กันเนาะค่ะพี่น้อง บุญแล้วก็จิตเมตตาเนาะค่ะ ดลบันดาลทรัพย์เนาะค่ะ ร่ำรวยเบิดสู่ผู้สู่คนค่ะ แม่หวัดดีค่ะ บ่ได้มาโดน <laughs> อัน มีเลขธูปบ่
นี่ เลือกเอาเอง
สบายดีบ่แม่
สบายดีอยู่หลาน ยายไปคิดฮอดหนูอยู่
<laughs>
เป็นดวงไปกินสองคนเลยเนาะ
ผู้เดียวก็ได้แม่ เพิ่นถือกล้อง
เขียน เขียนก็ได้เด้อ
กินข้าวกินน้ำแล้วบ่
ยายยังบ่ทันได้กิน เดี๋ยวก็ไป
อ่ะ ซื้อขนม โอ้ บ่ต้องไหว้หนู
เด้อ
<laughs> ซื้อน้ำ <laughs> ค่ะ เดี๋ยวเฮาจุดธูปกันเนาะค่ะพี่น้อง อธิษฐานจิตไปพร้อมๆ กันค่ะ เดี๋ยวให้พี่น้องเพิ่นไหว้พระก่อนเนาะ เดี๋ยวเฮาจั่งไหว้ รอแป๊บหนึ่งค่ะ บรรยากาศดีเงียบสงบค่ะพี่น้อง ลองมาสัมผัสเบิ่งเนาะค่ะ เป็นสถานที่ที่มากด้วยโชคลาภเนาะค่ะพี่น้อง ผู้ใดมากะมีโชคมีลาภกันทุกคนค่ะ อุทยานหลวงปู่สดเนาะค่ะ พญานาคสี่ตระกูลเนาะค่ะพี่น้อง สระแก้ว ปราจีนเนาะค่ะ เส้นทาง เดี๋ยวขอเวลาจุดธูปแป๊บนึงเนาะค่ะพี่น้อง พี่น้องผู้ใดที่กำลังท้อหรือว่ามีปัญหาในชีวิตเนาะค่ะ อิหยังติดๆ ขัดๆ เนาะค่ะพี่น้อง บุญกุศลที่ได้สร้างได้เฮ็ดมื้อนี้เนาะค่ะ เจี๊ยบกะขออนุโมทนาสาธุให้พี่น้อง FC ทุกๆ ท่านค่ะ แล้วก็พี่น้องทุกๆ ท่านค่ะ ที่เห็นคลิป ณ ตอนนี้ค่ะพี่น้อง วิดหนี้วิดสิน ร่ำรวยมากด้วยโชคลาภค่ะพี่น้อง แล้วก็ขอบคุณทุกกำลังใจเนาะค่ะ ที่ให้มาเนาะค่ะพี่น้อง โชคลาภมันก็เกิดจากตัวเฮาเนาะค่ะ บ่มีไผสร้างไผเฮ็ดแทนกันได้เนาะค่ะพี่น้อง สนับสนุนเนาะค่ะ แนวทางรัฐบาลเนาะค่ะ เดี๋ยวเจี๊ยบจะตั้งจิตอธิษฐานขอพรเพื่อพี่น้อง FC ทุกๆ ท่านค่ะ เดี๋ยวขออนุญาตไหว้พระแล้วก็ขอขมาเนาะค่ะ ในการกระทำแล้วก็วาจาที่เฮาเฮ็ดไปหรือว่าถ่ายคลิปมื้อนี้เนาะค่ะพี่น้อง เฮาเป็นผู้น้อยเนาะค่ะพี่น้อง ให้เกียรติองค์เทพเทวาแล้วก็เจ้าที่เจ้าทางเนาะค่ะ ที่เพิ่นเฮ็ด เพราะว่าเฮาบ่ฮู้ว่าเฮาสิเฮ็ดหยังถูกบ่ถูก หรือว่าเว้าหยังผิดพลาดประการใดเนาะค่ะ ผู้น้อยก็ต้องรู้จักถ่อมโตขอขมาเนาะค่ะ ไหว้พระไปพร้อมๆ กันค่ะพี่น้อง ลูกหลานเดินทางไปไสกะให้มากด้วยโชคลาภ แคล้วคลาดปลอดภัยเด้อหลวงปู่ สิ่งศักดิ์สิทธิ์องค์เทพเทวาอยู่ ณ สถานที่แห่งนี้ สาธุ เดี๋ยวเราไปเขียนแผ่นทองเนาะค่ะ แล้วก็ไปหยอดด้านหลังเนาะค่ะพี่น้อง กินแล้วแม่ กินแล้วจั่งเข้ามาค่ะ นี่ล่ะมารอบนั้นกระเบื้องมันบาด ถืกเลขสามตัว บ่เป็นหยัง เขียนแป๊บเดียว เดี๋ยวเจี๊ยบจะเขียนคำอธิษฐานเนาะค่ะ เพื่อพี่น้องทุกคนที่เคยร่วมบุญมาเนาะค่ะพี่น้อง แล้วก็เอฟซีทุกๆท่านเนาะค่ะ ที่สนับสนุนเบิ่งคลิปเนาะค่ะ ทุกยอดวิว ทุกการกดแชร์กดไลค์เนาะค่ะ อธิษฐานเพื่อสู่ผู้สู่คนค่ะพี่น้อง คิดสิ่งใดสมมุ่งมาดปรารถนาทุกประการค่ะพี่น้อง ทำบุญทำตามกำลังเฮาเนาะค่ะพี่น้อง รวยรวยรวยอย่างเดียวพี่น้อง อ่ะ ปากกาแม่
อธิษฐานเอาลูก อธิษฐานอย่างนี้ เอากระสอบมาค่ะ
อธิษฐานพร้อมๆกันค่ะพี่น้อง เดี๋ยวเฮาไปเบิ่งปู่องค์ดำแสนสิริเนาะค่ะ ว่าเสร็จไปถึงไหนแล้วเนาะค่ะ รอบ เดี๋ยวหนูจะมาเบิ่งเลขธูปฝากก่อนเนี่ย เหลือโดนบ่ จำได้อยู่ แต่ย้านมันเบิดก่อนแหม เบิ่งให้หนูแหน่เด้อ
ยายสิเอาธูปอันนั้น ก้นธูปปักไว้
อยู่ซ้ายมือสุดเลขธูปหนู คุณค่ะแม่ ไปค่ะ เดี๋ยวพาพี่น้องไปกราบไหว้แล้วก็ตั้งจิตอธิษฐานขอพรเนาะค่ะ น้ำขึ้นสูงแฮงเนาะ ก็จะประมาณนี้แหละค่ะ ชีวิตเจี๊ยบก็จะอยู่แต่นำวัดนำวาเนาะค่ะพี่น้อง ความสุขของเจี๊ยบก็คือการได้อยู่นำวัดแล้วก็ถูกหวยเนาะค่ะ ความสุขอีหยังสิสู้การมีเงินในบัญชีเยอะๆ กับการถืกเลขถืกเบอร์เนาะพี่น้อง คนมีบุญเด้ จั่งถืกเลขหลักแสนหลักล้านนี่ต้องมีบุญ บุญก็เกิดจากตัวเฮา บ่มีไผเฮ็ดแทนเฮาได้เนาะค่ะพี่น้อง ศีลทานภาวนาก็เฮ็ดเอาค่ะ บ่มีไผเฮ็ดแทนเฮาได้อีก ก็จะประมาณนั้นเนาะค่ะพี่น้อง บางคนก็ฝากมาทำบุญถวายเกศท่านปู่เนาะค่ะ ก็อนุโมทนาสาธุค่ะ รอบที่แล้ว รอบนี้เดี๋ยวรอมีโชคมีลาภอีกเนาะค่ะ สิ้นเดือนสามโตตรงเนาะค่ะพี่น้อง เดี๋ยวกลับมาอีกครั้ง เสร็จจากตรงนี้ก็ต่อเลยค่ะ วัดเขาสิงโต วัดถ้ำนาคาเนาะค่ะพี่น้อง แล้วก็ปู่เพชรภัทรรัตน์เนาะค่ะพี่น้อง ก็จะมีลูกแก้วเนาะค่ะ แล้วก็รูปปั้นพญานาคเนาะค่ะพี่น้อง เดี๋ยวรอจังหวะดีๆ เนาะค่ะ เดี๋ยวเฮามาเบิ่งรูปปั้นไปไว้วัดเขาชมพู่ของเฮาเนาะค่ะ ปู่องค์ดำ เพราะว่าความเชื่อความศรัทธาเนาะค่ะ ตอนนี้ก็ท่านปู่ก็จำศีลภาวนาเนาะค่ะ เข้าพรรษา เดี๋ยวออกพรรษาเฮาจั่งหารูปปั้นปู่องค์ดำไปไว้ปากทางน้ำตกเนาะค่ะ เขาชมพู่เนาะค่ะพี่น้อง